สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มีไม้ป้ายไม้ด่างไม้กัดสีมาแบ่งปันนะคะ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทนะคะ โปรวันนี้ซื้อครบห้าต้น ปูแถมลูกไม้เมล็ดหนึ่งต้นนะคะ ค่าจัดส่งแบบโอนเหมาเหมาห้าสิบบาท แบบเก็บปลายทางเหมาเหมาแปดสิบบาทนะคะ ขั้นต่ำขอเป็นสองต้นขึ้นไปนะคะปูจะส่งแบบไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส นะคะ ปูลงคลิปวันที่สามสิบมีนาคมนะคะ ใครโทรมาวันนี้ก่อนเที่ยงปูส่งให้วันนี้นะคะ ถ้าหลังจากเที่ยงจะเป็นรอบจะส่งวันเสาร์ที่หนึ่งเมษายนนะคะ เพราะว่าสวนปูไม่ส่งของวันศุกร์นะคะ ก่อนรับชมคลิปปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์คลิปให้ปูด้วยนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นและการแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปนะคะ เผื่อไม่ทันคลิปนี้ คลิปหน้าอาจจะมีต้นที่ต้องการเนาะ เรามาดูต้นที่หนึ่งกันนะคะ ต้นที่หนึ่งจะเป็นรัตนสินนะคะ รัตนสินป้ายสวยทุกใบแบบนี้นะคะ ต้นที่หนึ่ง หนึ่งร้อยบาทนะคะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ รัตนสินนะคะ ไซส์ก็ขึ้นกระถางหกได้แล้วเนาะ กระถางที่สองค่ะ ไม้บางตัวอาจจะมีแค่ในคลิปนะคะ แล้วก็บางตัวอาจจะมีสำรองเนาะ กระถางที่สอง กระถางที่สาม นี่นะคะ กระถางที่สี่ รัตนสินมีแค่สี่ต้นนะคะ วันนี้มีมาแบ่งแค่สี่ต้นเนาะ รัตนสิน หนึ่งร้อยบาทนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นสีเทพารักษ์นะคะ ถ้าปลูกเป็นแบบฟอร์มกออย่างเงี้ย สวยมากนะคะ สีเทพารักษ์นะคะ ต้นที่หนึ่งนะคะ ก็ขึ้นกระถางห้า กระถางหกได้เนาะ หรือจะซื้อไปสองต้นหรือสามต้นเอาไปปลูกรวมกันนะคะ จะสวยมากเนาะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สอง เม็ดสีเขาจะสวยมากนะคะ เม็ดสีชมพูเนาะ นี่นะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามนะคะ ตัวนี้เรามีจำนวนนะคะ อยากเอาไปปลูกแบบฟอร์มกออย่างนี้นะคะ จะสวยมาก กระถางที่สี่นะคะ กระถางที่สี่ ไม้ไซส์พวกนี้คืออัพกระถางใหม่ได้แล้วนะคะ กระถางที่ห้า ใครชอบโทนสีนี้นะคะ โดนแดดแล้วใบเขาจะเงานะคะ ต้นต่อไปจะเป็นพันดาวนะคะพันดาวไซส์นี้ก็อัพกระถางหกได้แล้วนะคะนี่นะคะกัดสีสวยมากนะคะเม็ดสีเนาะ กระถางที่หนึ่งนะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สอง นี่นะคะไซส์โตแล้วนะคะกระถางที่สองพันดาวนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ กระถางที่สาม นี่นะคะ กระถางที่สี่ คือหลอดใหม่มาก็กัดแล้วนะคะกัดสีแล้วเนาะกัดเม็ดสีนะคะ กระถางที่สี่ กระถางที่ห้านี่นะคะดูใบใหม่เขานะคะ เอาไปขึ้นกระถางหกได้แล้วเนาะพันดาวนะคะหนึ่งร้อยบาท ต้นต่อไปจะเป็นอัปสรสวรรค์นะคะวันนี้เหลือแค่สองต้นนะคะ นี่นะคะใบใหม่ๆมาคือเขาจะป้ายอย่างนี้แล้วนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะกระถางที่หนึ่งนะคะอัปสรสวรรค์ กระถางที่สองนี่นะคะดูหลอดใหม่เขานะคะ เป็นไม้ที่ทำยากเหมือนกันนะคะ ถ้าไม่กัดสีก็จะกลายเป็นนางฟ้าเนาะนี่นะคะกระถางที่สอง ต้นต่อไปจะเป็นนพเก้านะคะตัวขายดีอีกหนึ่งตัวนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะกระถางที่หนึ่งนะคะ นี่นะคะ ด่างสวยทุกใบนะคะกระถางที่หนึ่ง หนึ่งร้อยบาทนะคะ กระถางที่สอง ด่างขาวด่างชมพูนะคะ กระถางที่สาม นี่นะคะ สวยมาก ใครไม่ทันคลิปที่แล้วนะคะ ปูก็มีมาแบ่งอีกนะคะคลิปนี้กระถางที่สี่ กระถางที่สี่ กระถางที่ห้า นี่นะคะไซส์ประมาณนี้เลยต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะนพเก้า ต้นต่อไปจะเป็นธาตุบางแก้วหน้าชมพูนะคะธาตุบางแก้วหน้าชมพูก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ หนึ่งร้อยบาทเอาไปอัพขึ้นกระถางห้ากระถางหกได้เลยนะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองนะคะ ราคานี้เก็บได้เก็บเนาะแต่ก่อนก็ราคาสูงนะคะธาตุบางแก้วหน้าชมพูนะคะกระถางที่สอง ต้นต่อไปจะเป็นนางรากสดเทวีนะคะนางรากสดเทวี นี่นะคะป้ายสวยๆเลยนะคะ จะไซส์เล็กกว่าคลิปที่แล้วเนาะ นี่นะคะ ปูให้ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สอง นี่นะคะหลอดใหม่มาก็ป้ายนะคะกระถางที่สอง กระถางที่สามนะคะกระถางที่สามนางรากสดเทวีนะคะใครไม่ทันคลิปที่แล้วเนาะคลิปที่แล้วจะต้นโตกว่านี้นิดนึงแต่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ คลิปนี้ เล็กลงมานิดนึงก็ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ นางรากสดเทวีมีสี่กระถางนะคะวันนี้ ต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปจะเป็นมหาเศรษฐีนะคะดูความป้ายเขานะคะป้ายสวยมาก นี่นะคะเป็นไม้แดงป้ายเขียวนะคะสวยมากจริงๆนะคะ กระถางที่หนึ่งปูแบ่งให้ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะกระถางที่หนึ่งมหาเศรษฐีนะคะป้ายสวยมาก กระถางที่สอง นี่นะคะดูความป้ายเขาป้ายทุกใบนะคะ กระถางที่สองแต่ก่อนราคาก็สูงนะคะ กระถางที่สาม นี่นะคะมหาเศรษฐี หนึ่งร้อยสามสิบบาทกระถางที่สี่ นี่นะคะ มีมีสำรองนะคะมหาเศรษฐี ก็คือป้ายสวยแบบนี้เลยนะคะหนึ่งร้อยสามสิบบาท ต้นต่อไปวันนี้มีมาเพิ่มอีกสามกระถางนะคะใครไม่ทันเนาะ นี่นะคะ เอ่อ เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะ เท้าหิรัญพนาศูนย์นะคะ กระถางที่หนึ่งนะคะเท้าหิรัญพนาศูนย์หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะกระถางที่หนึ่งใครไม่ทันคลิปที่แล้วเนาะ เท้าหิรัญพนาศูนย์กระถางที่สองนะคะกระถางที่สองหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ กระถางที่สามนะคะกระถางที่สามเท้าหิรัญพนาศูนย์นะคะ มีมาแบ่งสามต้นเนาะ แล้วก็มีชมพูพานคลองเมืองนะคะหนึ่งร้อยสามสิบบาท มีมาแบ่งหนึ่งกระถางนะคะวันนี้ชมพูพานคลองเมืองนะคะหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ ต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปจะเป็นเบญจรงค์น้ำทองนะคะมีสองต้นในกระถางนะคะ อันนี้ก็เกือบก็ มีเขียวติดมานิดนึงเนาะ สองต้นในกระถางนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเบญจรงค์น้ำทอง มาต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปจะเป็นนารีบูรพานะคะ ป้าย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะนารีบูรพาเอาไปขึ้นกระถางแปดได้แล้วนะคะไซส์นี้เนาะ กระถางที่หนึ่งนะคะนารีบูรพา กระถางที่สองนะคะ นี่นะคะ ใครชอบแบบนี้นะคะเก็บได้เก็บเนาะนารีบูรพาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะต้นโตแล้วนะคะ กระถางที่สามนะคะกระถางที่สาม นี่นะคะนารีบูรพา มีมาแบ่งสามกระถางนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นแววมยุรานะคะแววมยุรา เลี้ยงนอกตู้ก็จะกัดสีสวยมากนะคะ กระถางที่หนึ่งนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะแววมยุรา โปรวันนี้ห้าต้นแถมลูกไม้เมล็ดหนึ่งต้นนะคะ กระถางที่สอง นี่นะคะแววมยุรานะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต้นต่อไปจะเป็นเจ้าคำแก้วนะคะ เจ้าคำแก้ว ไม้ด่างอีกหนึ่งตัวที่น่าเก็บนะคะ ใครยังไม่มีเนาะ บางคนอาจจะยังไม่คุ้นชื่อนะคะ เจ้าคำแก้วนะคะ กระถางที่หนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ กระถางที่สองนะคะ ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นไม้ด่างนะคะ นี่นะคะ เจ้าคำแก้วนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นเจ้าปอแก้วนะคะ เจ้าปอแก้วไซส์นี้นะคะ ปูให้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่นะคะ เปิดด่างมาสวยแล้วเนาะ กระถางที่หนึ่งนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท กระถางที่สองนะคะ นี่นะคะ โตขึ้นเขาก็จะเปิดด่างมาเรื่อยๆนะคะ หลอดใหม่มาแล้วเนาะ กระถางที่สอง กระถางที่สาม นี่นะคะ คลิปที่แล้วปูปล่อยต้นโตกว่านี้แต่อยู่ราคาที่สองร้อยบาทนะคะ วันนี้ก็เลยเอาไซส์นี้มาแบ่งปันนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท กระถางที่สาม กระถางที่สี่ นี่นะคะ ด่างมาสวยแล้วนะคะ กระถางที่สี่ มาดูต้นต่อไปนะคะ ต้นต่อไปจะเป็น มณีมรกตนะคะ มณีมรกตเขาสะกิดด่างมาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ผ่าจากแม่ด่างนะคะ นี่นะคะ มณีมรกตเนาะ กระถางที่หนึ่งปูแบ่งให้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ กระถางที่หนึ่งนะคะ มณีมรกต กระถางที่สองนะคะ กระถางที่สอง ก็สะกิดด่างมาปลายๆนะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สาม นี่นะคะ กระถางที่สาม มณีมรกตนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท กระถางที่สี่นะคะ กระถางที่สี่ นี่นะคะ ก็จะกรีดด่างมาแบบนี้เลย กระถางที่ห้า นี่นะคะ กระถางที่ห้า มณีมรกตนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต้นต่อไปนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นนางมนโทนะคะ นางมนโท ตับรามเกียรติ์นะคะ เป็นบอนเก่า บอนเก่าหายากมากนะคะ ตัวนี้โตไปก็จะสีหวานนะคะ สีชมพูเนาะ ปูแบ่งให้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาท กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองนะคะ กระถางที่สองมีจำนวนนะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามนะคะ นี่นะคะ นางมนโทนะคะ บอนเก่าหายากนะคะ เป็นตับรามเกียรติ์เนาะ ต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปจะเป็นนางสุชาดานะคะนางสุชาดาบอนเก่าหายากอีกหนึ่งตัวเหมือนกันนะคะจะเป็นตับพุทธประวัติเนาะเขาชอบแดดจัดนะคะถ้าได้แดดก็สีก็จะกัดสีชมพูเข้มเลยนะคะเอาไปขึ้นกระถางแปดกระถางสิบได้เลยนะคะ กระถางที่หนึ่งปูแบ่งให้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะเก็บได้เก็บเนาะหายากนะคะเดี๋ยวนี้กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองนะคะกระถางที่สองนะคะอันนี้เป็นหลอดใหม่เนาะ กระถางที่สอง นางสุชาดานะคะกระถางที่สาม มีสองต้นในกระถางนะคะกระถางที่สาม หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะนางสุชาดาสวยมากนะคะใครที่สะสมบอนเก่านะคะแต่ยังไม่มีเนาะ โทรมาสั่งซื้อจับจองได้นะคะกระถางที่สี่ตัวนี้ ปูก็มีสำรองนะคะกระถางที่สี่ ต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปจะเป็นอสงไขยนะคะป้ายสวยๆอย่างนี้เลยนะคะพื้นใบก็กัดสีแล้วเนาะนี่นะคะโตเต็มที่จะมีหูใต้ใบนะคะกระถางที่หนึ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ กระถางที่สอง นี่นะคะก็หนึ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเหมือนกันนะคะกระถางที่สอง ต้นต่อไปจะเป็นเจ้าสาวนะคะเจ้าสาวป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะเป็นไม้ที่ทำยากอีกหนึ่งตัวเนาะ สองร้อยบาทนะคะสองร้อยบาทกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สอง นี่นะคะ ใบใหม่ก็ป้ายอย่างนี้แล้วนะคะ สองร้อยบาทนะคะ เจ้าสาวนะคะ กระถางที่สาม นี่นะคะหลอดใหม่มาก็ ป้ายเนาะกระถางที่สาม ไม้ทุกกระถางอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นหลงลับแลนะคะหลงลับแลไม้ป้ายชมพูแบบนี้นะคะ มีลูกติดหนึ่งเนาะดูลูกนะคะป้ายฮาร์ปเลยเนาะ เดี๋ยวปูขึ้นต้นแม่ให้ดูนะคะปูแบ่งให้ที่สองร้อยแปดสิบบาทนะคะสองร้อยแปดสิบบาท นี่นะคะเอาไปขึ้นกระถางหกได้เลยนะคะหลงลับแลนะคะแต่ก่อนก็ หลากหลายหมื่นเนาะนี่นะคะ ต้นต่อไปจะเป็นศิลานักปราชญ์นะคะศิลานักปราชญ์ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เอาไปขึ้นกระถางหกกระถางแปดได้เลยนะคะ ต้นนี้ปูให้ที่สามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทใครยังไม่มีเก็บได้เก็บนะคะราคานี้ศิลานักปราชญ์นะคะสามร้อยบาทกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สอง ดูความด่างนะคะกระถางที่สอง อ่าตัวนี้นะคะตัวนี้นะคะใบใหม่เนาะ ปูให้ที่ สองร้อยแปดสิบบาทนะคะศิลานักปราชญ์กระถางที่สองนะคะ ด่างสวยมาก มาดูต้นสุดท้ายของคลิปนี้นะคะจะเป็นมณีล้อมเพชรแผงนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นมีฮาร์ปหนึ่งใบใบนี้ก็เกือบฮาร์ปเนาะไซส์ประมาณนี้นะคะมณีล้อมเพชรแผงนะคะ ปูให้ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ มีมาแบ่งแค่หนึ่งต้นนะคะมณีล้อมเพชรแผงนะคะ ด่างสวยมาก สำหรับวันนี้ปูก็มี ไม้มาแบ่งประมาณนี้นะคะ ฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ